Invacare รุ่น Propad ที่นอนป้องกันแผลกดทับในราคาประหยัด จะตอบโจทย์ผู้ป่วยและผู้ดูแลขนาดไหนมาดูกันค่ะ การเลือกที่นอนเป็นสิ่งสำคัญที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าที่นอนทั่วไปไม่ได้ออกแบบมาสำหรับการใช้งานกับผู้ป่วยหรือผู้สูงอายุ ที่ต้องอยู่กับเตียงตลอดเวลา เพราะที่นอนทั่วไปหากใช้ไปนานๆแล้ว เราดูแลอย่างไม่ทั่วถึง ก็อาจนำมาซึ่งแผลกดทับได้ค่ะ ซึ่งแผลกดทับเป็นปัญหาที่สร้างความกังวลใจให้กับผู้ดูแล และยังสร้างความเจ็บปวดให้กับผู้ป่วยเป็นอย่างมาก ส่วนผู้ป่วยต้องทนเจ็บปวดกับอาการของแผลกดทับ หากมีอาการรุนแรงขึ้นอาจอันตรายถึงขั้นเนื้อตายได้ทำให้กลายเป็นแผลเรื้อรัง และร้ายแรงที่สุดคือ เสียชีวิตจากการติดเชื้อในกระแสเลือด เพียงแค่เลือกใช้ที่นอนที่ไม่เหมาะสม ลองให้ Invacare รุ่น Propad ที่นอนป้องกันแผลกดทับมาช่วยดูแลปัญหานี้สิคะ โดยที่นอน Invacare Propad รุ่นนี้ทำออกมาในราคาที่เอื้อมถึงได้ง่าย เหมาะกับคนที่มีงบจำกัด น่าสนใจขนาดนี้ เดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่ Invacare Propad ให้มากันดีกว่าค่ะ โดยไฮไลท์ของตัวนี้นะคะ คือผ้าคลุมด้านนอก ซึ่งผลิตจากเทคโนโลยี SRT มีคุณสมบัติกันน้ำ ยืดหยุ่น แข็งแรงทนทาน และยังป้องกันรอยขีดข่วนจากการใช้งานด้วยค่ะ
แม้จะนำมาทำความสะอาดบ่อยแค่ไหน ตัวเนื้อผ้าก็ยังคงทนจากรอยขีดข่วน ไม่เป็นรอยง่ายๆ
เลยทำให้ Invacare รุ่น Propad มีคุณสมบัติที่โดดเด่นอีกเรื่องก็คือ การใช้งานที่ยาวนานนั่นเองค่ะทำให้เราไม่จำเป็นต้องไปหาผ้าปูที่นอนมาเปลี่ยนเลย ผ้าคลุมด้านนอกนะคะ มีซิปทั้ง 3 ด้าน สามารถเปิดออกเพื่อนำมาทำความสะอาดได้ เนื้อโฟมด้านในของ Invacare Propad นะคะ ผลิตจากวัสดุ PU Foam ความหนาแน่นสูง ออกแบบมาเป็นทรงหยดน้ำ เพื่อรองรับทุกการเคลื่อนไหวขณะใช้งาน ส่วนร่องโฟมนะคะ จะช่วยให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น จะกระจายน้ำหนักผู้ใช้งาน ช่วยลดแรงเสียดสีและแรงเฉือน ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่ก่อให้เกิดแผลกดทับ และข้อดีของที่นอน Invacare รุ่น Propad ตัวนี้นะคะ ตัวโฟมสามารถคืนตัวได้ไว ไม่ยุบตัวแม้ใช้เป็นเวลานาน ไม่ใช้ไฟฟ้า ช่วยลดปัญหาเรื่องเสียงรบกวน แถมตัวผ้าคลุมและตัวโฟม ก็ยังไม่มีส่วนประกอบของยางพาราอีกด้วย ซึ่งคนที่แพ้ยางพาราก็สามารถใช้ได้ โดยไม่ต้องกังวลเลย เรียกได้ว่า Invacare คิดมาดีแล้วค่ะ ส่วนพื้นด้านล่างของที่นอนยังออกแบบมาเพื่อกันลื่น ต่อให้ผู้ใช้งานพลิกตัวไปมา ก็ไม่ต้องกังวลว่าที่นอนจะหล่นหรือขยับเลย ตัวที่นอนสามารถรับน้ำหนักผู้ใช้งานได้ถึง 108 กิโลกรัม และที่นอนป้องกันแผลกดทับ Invacare รุ่น Propad ตัวนี้นะคะ ยังได้รับมาตรฐานเครื่องมือแพทย์ ISO 3485 เพื่อการันตีคุณภาพไปอีกขั้นค่ะ
โดยวิธีการใช้งานนะคะ เราสามารถนำมาวางทับบนที่นอนเดิมของผู้ป่วย โดยไม่จำเป็นต้องนำเบาะหรือที่นอนเดิมออกไป และสามารถนอนลงบนตัวที่นอนไปได้เลยค่ะ โดยที่ไม่จำเป็นต้องสวมผ้าปูที่นอนอีกชั้น
น้ำหนักของที่นอนรุ่นนี้อยู่ที่ 5.5 กิโลกรัมเท่านั้น ผู้ดูแลสามารถยกได้สบายๆค่ะ หากต้องการทำความสะอาด ก็สามารถใช้ผ้าชุบน้ำ หรือใช้ร่วมกับผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด เช็ดหมาดๆตรงบริเวณที่ต้องการ หรือจะนำผ้าคลุมด้านนอกมาซักมือ เข้าเครื่องซักผ้าได้ตามปกติ และนำไปตากให้แห้งก่อนนำมาใช้งานใหม่ค่ะ
เพื่อให้ที่นอน Invacare Propad สามารถป้องกันการเกิดแผลกดทับได้อย่างมีประสิทธิภาพ เราควรเปลี่ยนท่านอนผู้ป่วยทุกๆ 2 ชั่วโมง โดยจัดท่านอนเป็นตะแคงซ้าย นอนหงาย ตะแคงขวา สลับกันไปเรื่อยๆ และทั้งหมดที่พูดมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็คือฟังก์ชันและคุณสมบัติที่เป็นไฮไลท์ของที่นอนป้องกันการเกิดแผลกดทับ Invacare รุ่น Propad ที่นอนที่จะเข้ามาช่วยดูแลปัญหาแผลกดทับ ตอบโจทย์ในการใช้งานทั้งผู้ป่วยและผู้ดูแล ใช้ร่วมกับการพลิกตะแคง เปลี่ยนท่านอนผู้ป่วยอย่างเป็นประจำ จะยิ่งช่วยป้องกันการเกิดแผลกดทับได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลองให้ Invacare Propad ช่วยคุณนะคะ
หากซื้อที่นอนป้องกันแผลกดทับ Invacare รุ่น Propad กับ Bcosmo ทางเรารับประกันตัวโฟมนานถึง 2 ปี และรับประกันผ้าคลุมชั้นนอกอีก 1 ปี มีบริการหลังการขาย และบริการจัดส่งทุกวัน โดยคุณลูกค้าสามารถเข้ามาดูหรือทดลองสินค้าได้ที่ร้าน Bcosmo ทั้งสาขาพระราม 2 และสาขารังสิต หรืออยากจะสั่งซื้อออนไลน์ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่ Facebook Page Bcosmo และ Bcosmo รังสิต Line Application @bcosmo1 และ @bcosmo รังสิต รวมถึงช่องทางอื่น ๆ ที่ขึ้นไว้ด้านหน้าได้เลยนะคะ หากมีคำถามที่สงสัย สามารถคอมเมนต์บอกเราไว้ด้านล่างได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Bcosmo คลิปหน้าอยากให้พวกเรามารีวิวสินค้าตัวไหน คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ Bcosmo ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ